ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ ศุกร์นี้ พบกับการประชันของสองโรงเรียนจากท้องถิ่นอีสาน เพื่อเฟ้นหาโรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ในการพบกันของโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
พ้อกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี
มันครบองค์ประกอบทุกอย่างดี ดีกว่าครั้งที่แล้วมาก เก่งมากลูก
และโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์
ฉันเสียงคร่ำครวญเพ้อบ่นไหว้วอนให้สายน้ำวน ช่วยดลให้รักฉันคืน
ครูขอยกให้แดนเซอร์ทีมเนี้ยเป็นสุดยอดนักเต้นของรอบลูกทุ่งคืนถิ่น
วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน เวลา หกโมงเย็นทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม